เขาจะเปิดเผยข้อมูลในเชิงลับทั้งหมดที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ufo เอเลี่ยน กาแล็กซี่ การติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากที่อื่น ซึ่งตอนนั้นเขาก็ได้เสียงในแคมเปญที่เขาใช้เลือกตั้งเนี่ยได้เยอะพอสมควร แต่มันไม่มากพอที่จะ ที่จะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ซึ่งตอนนั้นก็ผมก็ลุ้นนะฮะลุ้นว่าแบบให้เขาได้
ลุ้น
เพราะว่าเราก็จะได้แบบจบสักทีเราจะได้ไปศึกษาเรื่องอื่น ๆ ต่อว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจต่อไป
มันเหมือนค้างคาใจเราใช่ไหมครับพี่พีท
ใช่ใช่ครับ
พี่พี่เคยไปดู ยู เอฟ โอ ที่นั่นไหมครับ
เออยังไม่เคยไปครับแต่ปัจจุบันนี้มีคนไทยที่ทราบข่าวและสนใจและมีโอกาสได้ไปอเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยไปไปเที่ยวไปดูที่นั่นกันเยอะพอสมควร
ยังไม่เคยไปใช่ไหม
ณจุดตรงนั้นคือคนเขาเห็นเป็น ยู เอฟ โอ มีไหมพี่
ก็มันเป็นพื้นที่ที่เข้าใกล้ไม่ได้เด็ดขาด คือเขาล้อมรั้วแบบไม่ได้อยู่ติดกับที่เกิดเหตุอะล้อมรั้วห่างออกมาน่าจะเป็นเป็นพันเอ้ยเป็นร้อยเป็นสิบสิบไมล์กว่าจะถึงตัวข้างในจริงๆ เพราะฉะนั้นคนก็ไปได้แต่รอบๆนอก แต่คนก็จะไปสังเกตการเยอะ ก็จะมีการบันทึกภาพของวัตถุบินลึกลับที่มันบอกไม่ได้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นเครื่องบินสมัยใหม่ที่กำลังทดสอบอยู่ อาจจะเป็นวัตถุบินลึกลับที่มาอยู่ที่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่
อย่าง YouTube บงยูทูบเบอร์จากต่างประเทศเขาก็ไปทำคอนเทนต์กันเยอะอย่าง
ใช่ใช่เขาไปทำคอนเทนต์กัน
ดูของมิสเตอร์บีเนี่ยเขาก็ไปทำไปถ่ายเนี่ยที่ผมไปดูมาอะไรเงี้ยพี่บีครับแล้วที่ว่ามนุษย์ต่างดาวนะเขาคุยกันผ่านจิตอันนี้จริงไหมครับ
มันมันจริงครับ เพราะว่าจากที่ศึกษามาเนี่ยเขา ด้วยด้วย ทุกอย่างเขาพัฒนาไปหมดแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดของแบบเราไม่ต้องคิด มันใช้วิธีใช้เหมือนจิตสื่อสารใช้โทรจิต อาจจะไม่ต้องตีความเยอะ แล้วทุกอย่างมันก็จะเลียวมาก
เหมือนประมาณว่ามองตารู้แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดอะไรประมาณนั้นครับ
ๆอาจจะไม่แทบจะไม่ต้องมองด้วยซ้ำ
อ๋อก็คือรู้เลย
รู้เลย
ใช่ใช่ก็รู้ว่าเหมือนเหมือน คนที่มาอยู่ตรงนี้ในบริเวณนี้มาทำอะไรกันเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ต้องสื่อสารอะไรกันมาก
แล้วพี่พีทเคยสื่อสารกับเขาไหมครับพี่
<laughs> ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่ได้ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าก็สนใจแล้วก็ศึกษามาเยอะ ประมาณหนึ่งนะหลายหลายสิบปีแล้ว